สวัสดีครับผมวันนี้นะครับบิ๊กชรรถบ้านนะครับก็มาพบกับทุกท่านตอนดึกๆนะครับก็จะมาแจ้งข่าวนะครับว่าเชฟโซนิกนะครับ น้องอ็อฟนะครับกับน้องปอนะครับ มาวางมัดจำ
ครับสวัสดีครับ
จัดไฟแนนซ์นะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยบอกตรงเลยว่า2-3 วันรู้เรื่องนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบิ๊กชรจะจัดให้ได้หรือไม่นะฮะ <laughs> ออกได้ทุกเงื่อนไขนะครับติดอะไรก็ออกได้นะขอแค่คุยกันแค่เองนะครับแล้วคราวนี้นะครับ มาพร้อมกับกรอบป้ายทะเบียนนะครับบิ๊กชรรถบ้านนะฮะเป็นไง ขายด้วยนะครับ120 บาทนะครับนะถ้าใครอยากได้ก็สั่งมาได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกนะครับ น้องอ็อฟนะครับว่าหลังจากได้ลองนั่งแล้วนะแล้วก็ได้ลองดูรอบๆคันเป็นยังไงบ้างนะครับ ออฟครับเห็นรถแล้วรู้สึกไงบ้างครับต่างจากในคลิปบ้างมากไหม
ใหม่ครับ สภาพดีมาก แล้วก็ เครื่องดีแน่นดีครับ วิ่งรถน่าใช้มากเลยครับ ต่างจากในรูปมากเลยครับผม
ต่างยังไงเนี่ย
<laughs> สวยกว่าในรูปเยอะเลยพี่
ดี โอ้โห
<laughs> สวยกว่าในรูปครับผม
แม่ใจหายแบบนึกว่ากูโดนเขาแล้ว <laughs> หยอกหยอกครับหยอกแล้วก็เรื่องราคาเนี่ยเป็นไงบ้างฮะแม้ว่าจะตั้งราคาไว้13.5เนาะ
ไม่แพงครับไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพงเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ แหมมีการต่อรองนะฮะนี่ถ้าให้ได้ผมก็ให้นะฮะใช่ไหม
ครับผมครับ
ใช่ไหมครับก็ยังสามารถคุยกันได้นะครับผม เอาละครับหลังจากนี้นะครับหลังจากที่จัดผ่านนะครับแต่ผมมั่นใจว่าผ่านแน่นอนฮะผมก็จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและเปลี่ยนไส้กรองนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนนะเดี๋ยวดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผ่านแล้วเนี่ยผมจะขับไปส่ง น้องอ็อฟกับน้องปอนะฮะที่พระราม 2นะครับผม
แป๊บนึงครับพี่
มีอะไรพูดไหม
ครับ วันนี้ผมได้มาเจอขวัญใจผมแล้วครับพี่บิ๊กชอนครับผม
เย้ <laughs> โอเคต้องขอบคุณน้องอ็อฟมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
บอกว่าเห็นแฟนบอกว่าดูทั้งวันเลย
ดูทุกวันครับผม
ทำงานไปดูทุกวันทุกวันนะฮะแม่ไม่รู้แฟนของพี่ในใจไม่รู้ถูกใจอะไรหัวหลานคนนี้วะ
ครับผม FC ครับ FC FC
นี่ FC มาแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครซื้อป้ายทะเบียนบิ๊กชรไปใส่นะครับแล้วผมไปเจอที่ไหนนะครับผมจะปาดหน้าเลยนะครับและเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้วอันนี้ผมบอกเลยนะครับนี่เรื่องจริงนะถ้าเกิดว่าใครซื้อป้ายทะเบียนผมนะฮะบิ๊กชรรถบ้านนะครับไปติดนะครับแล้วก็ผมเจอที่ไหนผมจะปาดหน้าเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้วนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับน้องปอนะครับแล้วก็ น้องอ็อฟนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องบิ๊กชรรถบ้านนะครับแล้วคุณจะได้รถใหม่นะครับนะครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับผ ม